สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมือนี้เจดำ สิพามาติดตาม โค้งสุดท้ายปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่เพิ่นหลุดเนาะค่ะงวดนี้ปู่สิพาทบต้นทบดอกเอาขึ้นคักๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองมาฟังปู่เบิงปู่สิได้แนวทางมาแบบใดตัวเลขแบบใดกะ ใส่วิจารณญาณเนาะค่ะในการรับชมทางช่องกะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นผู้ใดมักกะตามคัดกะพานเนาะค่ะตัวเลขกะมีเขามีหลุดมีออกเนาะค่ะ งวดนี้ปู่สิพาเอาขึ้นคักๆ ทบต้นทบดอกปูวาสิเป็นตัวใด ปูสีนิมิตแบบใดฝันเลขฝันปูสีออกมาแนวทางใดเนาะค่ะก็ไปติดตามกัน ค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะกะมักกะตามคัดกะพาน มือนี้มาติดตามโค้งสุดท้ายปู่วัดป่าอุดรสิเป็น เลขต้น โพใหญ่เนาะค่ะเป็นภูมิอยู่ในวัดนี้เพิ่นอยากได้ศาลเนาะค่ะตั้งศาลให้ปู่ให้ย่า ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ตำตึงหมอถ้ำเนาะค่ะเพิ่นเป็นหมอถ้ำตำตึงเลยหงายหลังทวนบอกสามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะงวดนี้มาฟังเบิงปู่เพิ่นสิบอกเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะค่ะปู่
อืมเอาเจริญพรเจริญพร
ปู่ฝันไปค่ะงวดนี้
โอ้ฝันดีอยู่ดิ
ค่ะป้าดฝันดีเลยติปู่
อืมฝันดีอยู่ฝันดีอยู่เออ
ค่ะ
<coughs> ผู้สิบอกความฝันสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
แต่ตัวเลขก็เป็นชุดเก่านี่แหละผู้ว่าสิบ่แม่นหรอบ่ซั่นนี่นี่ล่ะตัวเลขเบิ่งเบิ่งพร้อมๆเนาะ
อืม ค่ะ
เอาเบิ่งตัวเลขนำนี่ปู่ร่วมใช้กันไว้นี่
ค่ะ ปูร่วมใส่กันเลยเนาะค่ะ
วงกลมเออนี่เอาช่องให้ เอฟ ซี เพิ่นนี่นำ
ค่ะ
นี่ล่ะ ปู่ร่วมใช้กันให้เบิ่งแล้วนี่ก็เลย
ความฝันปูนี่ ปูฝันว่าจังไดคะคือฝันดีค่ะ
ฝันที่แรก <coughs> ฝันว่า อ่า เจ้าอาวาส เพิ่นพายยำคือจังเอาเงินสิไปแจกนี่แหม
อืม ค่ะ
ยังว่าปู่ก็ว่าฝันดีตัวจังสิไปเห็นเงินแหมเป็นมิแต่แบ่งพันทั้งแบ่งร้อยเป็นตับเป็นตับเลยนะอยู่ยามเพิ่นนะ
อ๋ออยู่ยาเจ้าอาวาสวัดนี้บ่ปู
เมื่อเจ้าอาวาสนี่ละเจ้าอาวาสวัดเฮานี่ละอืม
ค่ะ วัดป่าเฮานี่เนาะ
อืมวัดป่าเฮานี่ละ <coughs> งวดนั้นปู่ก็เคยฝันเห็นเพิ่นจังซี่เด้งวดนั้นเขา หาหนึ่งเก้าอ่ะ
ฝันแบบนี้เลยบ่ค่ะเอา
เออแต่ว่าบ่ฝันเห็นเงินงวดนั้นปู่ยืนอยู่ทั้งผู้สาเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่หม่องฟังสาที่เพิ่นสิเฮ็ดทางคนรถปล่อยปลานะหม่องเพิ่นอยู่รถติดน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ปู่ก็เลยว่าปู่เป็นหาอยู่ทั้งโคกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่กับน้ำเพิ่นเป็นเก้าน้ำเป็นหนึ่ง
โอ้สามตัวตรงๆเลย
ตรงๆเลยงวดนั้นก็เลย
งวดนี้สิบ่แตกสามตัวอีกซะบ่ปู
จังว่างวดนี้ก็ฝันจังซี่แหละเอ้าดีแท้บัดนี้ซั่นเนาะผู้ว่าสิบ่เข้าอยู่บ่เนาะ
ค่ะ
นี่เร่งให้ให้เพิ่นเบิ่งเอากล้องให้เพิ่นเบิ่งนำนี่
น่ะอยากเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะ
ตัวเลขปู่มีสามตัวแค่นี้เออนี่
ตัวเลขของปูบ่หลายงวดนี้
นี่นี่ มีสามคู่ตัวนี้นี่ตามเลขเก่านี่ของยาเกศแก้วอันนี้ปู่กับเพ่งอยู่จากหินศิลาแลง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไม่ได้แค่สามคู่นี่ไหม
ได้ซ้ำนี้นึงเนาะปูเนาะเลขบ่หลายเนาะค่ะปูงวดนี้
อืม เออเลขสามอันนี้ก็ตามเลขเก่าได้นี่
ค่ะ
ที่จริงเมื่อใดงวดนี้คือมีตัวนี้กับตัวนี้หนึ่งนี่นี่ สองคู่นี่
อืม สองคู่นี่
เออ คู่นี้ก็ย่าเกศแก้วมาให้มือผ่านร่างน้องแพนมาเข้าร่างน้องแพนนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอยากได้เฮียนอยู่นะ
ย่าเกศแก้ว
เออย่าเกศแก้วนี่
เก่าอันหมอธรรมบ่ปู่เพิ่นเป็นหมอธรรม
เพิ่นเป็นร่างทรงแหมเออเพิ่นเป็นสายบุญนะเพิ่นเลยมาเฮ็ดบุญนำปู่พอดีเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นบ่บ่ได้ไปอยู่บ่ได้เพิ่นนั่งอยู่นี่เด้นั่งอยู่ต่อหน้าปู่เนี่ยเพิ่นก็มาเข้าร่างเลยนะปู่ก็ขอเอาเลยนะเพิ่นเลยว่าอยากได้เฮียนอยู่เพิ่นบ่มีเฮียนอยู่อยู่ต้นโพธิ์เฮาเนี่ย
ร่างทรงโอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ปู่เว้าคอเลย ต้นโพธิ์
เออย่าเกศแก้วเพิ่นชื่อย่าเกศแก้ว
ย่า โอ้เพิ่นบอกว่าเป็นย่าเกศแก้ว
นี่ เออเพิ่นให้ตัวนี้
เจ็ดเก้าห้า
บัดนี้ปู่เลยว่าบ่มีสองตัวบ่ย่าล่างไหมเพิ่นเลยให้ตัวนี้นี่ของย่านี่สองนี่
ค่ะ แปดห้ากับเจ็ดเก้าห้าเนาะปู่ของย่าเกศแก้ว
อืม นี่ล่ะปู่ก็เลยว่า ซุ่มสองตัวแยกมาทางใต้ซุ่มสามตัวแยกมาทางเทิงนะเพราะว่ามันเป็นเลขนี่อันนี้ก็สามคู่อันนี้ก็สามคู่นะ
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้ตามเลขเก่าของปู่นาคราชให้ที่
ตามเลขเก่า งวดที่แล้วนะแม่นบ่
งวดที่แล้ว
ค่ะ
คือศูนย์เจ็ดเขาบ่ตามแม่นบ่เต็มเต็มเลยบางอัน
ยังบ่ทันได้ออก ยัง ยังมานำก้นเนาะปู่
เออมีหน้าน่ะเน้นบ่ปู่เน้นครับวันไหนกัน
ค่ะ
ว่ามันออกเปลี่ยนบ้านแล้วแม่นบ่ล่ะ
มาออกนำก้น ค่ะ
บ่บ่ตามมันออกมานำคนเลยเห็นบ่
เตะดากทวนเลย <laughs> เสียดายเนาะค่ะงวดที่แล้ว
<laughs> บัตรที่สองก็เอาบัตรเจ็ดเก้าก็เอาบัตรศูนย์เจ็ดบ่เอาออกซ้ำบ่นี่แม่โอ้ย
ค่ะ เสียดายศูนย์เจ็ดบ่ตาม
อืมเนี่ยปู่ก็เลยว่า หาเทียมมันมาแม่นบ่ล่ะอีหยังก็บ่แน่นอนของบ่มีหากเนาะ
ค่ะงวดนี้ปู่เพิ่นก็
อันเพิ่นว่าหลายตัวก็มักกะจัดขัดกะพานแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
เออ นี่กูก็ให้เป็นแนวทางแม่นบ่ล่ะแต่ว่าปู่ฝันดีงวดนี้
ค่ะ ฝันดีคักงวดนี้
อืมปู่ว่าสิบ่เข้าอยู่บ่ฝันดีปานนี้ซะเด้
อืม
แต่ว่าก็บ่เพิ่นบ่บ่ได้เอามาให้เจ้าของดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นพายน่ะนะเพิ่นว่าสิเอาไปแจกผู้ใดบุ
ค่ะ ปู่ตีเป็นเลขตัวใดคะปู่คิดว่าสิเป็นตัวใด
โอ้ยปู่ก็บ่ตีไปเลยปู่ฝันดีจังซี่ปู่มีแต่ว่าเลขเข้าทั้งเดียวเอางวดนั้นงวดที่แล้วที่เลขเข้าแปดเจ็ดสามปู่ก็ฝันว่าได้กองเข้าดิสองกองเด้
ว่าเข้าแท้ๆ โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยัดลงมาทำนี้สิบ่เข้าสองตัวบ่นะมันต่อให้เข้าทั้งสามตัวเลย
สัตว์สามตัวแปดสามเนาะปู่เนาะ
แปดเจ็ดสามก้อนที่ได้สองกองนี่บนรางตัวเดียวกันนั่นดิ
ค่ะ แม่นเจ็ดสาม
เออเลขตัวเดียวกันเออเข้าทั้งบนทั้งล่างฝันได้สองกองยัดมีจิกนี่
มันมาสองกองเนาะปู่สองกองกับสองกอง <laughs> สอง
ว้ายสองกองกันเออสองกองกันทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเออ
บนล่างค่ะ ประกอบคัก
โลกเข้าสองตัวบนรางแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขามานำมาเข้าสามตัวแปดเจ็ดสามอีกบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นปู่
ครับผม
เออมันก็
งวดนี้ก็อาจจะเป็นเลขตัวเก่าสามสี่หกอาจจะมาเนาะปู่อาจจะเตะแดก
นี่ล่ะปู่เลยว่าแม่นจังไดก็เอาไว้หมด
เตะดากเขาอีก แม่น
เฮาบ่รู้ว่าตัวใดสิออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าปู่บัดมามักตัวนี้บัดนี้ก็สิว่าซั่นตัวปู่เพ่งเห็นเห็นกีฬาแรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวปู่เพ่งเนี่ย
ค่ะ นี่
ปู่ก็เลยว่าเออคันแม่นมันเปลี่ยนแปลงเอากันมาอีกตัวนึงก็ได้เด้อเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเก้า
แม่น หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เออกันไว้เขียนลงไว้
แม่นกัน กันไว้เป็นตัวกันเขียนให้ปูนำ
เอาเอาเขียนลงนี่น้ำของปู่น้ำเอาเขียนลงอีกตัวนึงก็ได้นี่เขียนข้างกันนี่เออ
ค่ะ
เขียนข้างกันกับตัววงกลมแดงน่ะ
กัน
ค่ะ
เก้าหนึ่งสี่น่ะเขียนต่อกันไปหั่นอืมเก้าหนึ่งสี่เนอเนี่ยเอฟซีเพิ่นเห็น
เป็นตัวกันของปูเนาะค่ะ
เออว่าเป็นหยังกันไว้ก็ได้เออเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเออนี่ละ
อืม
กระดาษมันมาห้องนั้น
กระดาษ ปูเพิ่นกันให้เก้าหนึ่งสี่เนาะค่ะ
อืม อืมแม่นแม่นกันเฮากันไหม
เพราะว่า เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
แม่นเจ็ดกันหนึ่งเดียวกันเกิดว่าปู่ก็ว่าเก้าเจ็ดสี่เอิดออกมาเก้าหนึ่งสี่เฮ็ดจังได๋เอาแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> มันเลขตัวเดียวกันเพราะว่าจังซั่นปู่สิเว้าสู่ฟังความฝันอีกบัดนี้อันอันอันเห็นเงินอยู่ของเจ้าอาวาสก็เครื่องยามก็เห็นไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในในจำนวนเงินนี่มันต้องหลายล้านเด้เพราะว่าทั้งแหนบใบพันแล้วก็ใบร้อยอีกนะมันหลายนะเครื่องยามไหมยามไพ่นี่ไหม
ค่ะ เพิ่มยามยามผ้า
อ๋อย่ามสะพาย
โอ้ยยามสะไพ่นี่ไหม คันแม่นเฮาเอามานับห่วย ผู้ว่ามันสิหลายล้านอยู่นะคันว่ารถป้ายแดงนี่มันบ่แม่นนะป้ายแดงนี่มันต้องแค่ล้านเดียวมันก็ได้แม่นบ่ล่ะป้าย
มันบ่แม่นแล้วนะคะ แม่นแม่นค่ะ
แม่นครับผม
แดงเนี่ย
ค่ะ
เงินตั้งหลายล้านนะอยู่ในถุงเครื่องยำนะแต่ว่าบ่
ครับผม
ค่ะ
บ่เต็มดอกแต่ว่าถึงของยำผู้ว่ามันต้องหลายล้านนะ
แตกงวดนี้นี่โอ้โหเฮกันฝันดีเนาะปูเนาะ
บ้า ว่าก็ฝันดีแท้นะเด้ จังว่าคือฝันดีแท้นะนี่แม่นว่าบ่เอามาให้เจ้าของก็เห็นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฝันเห็นเงินอยู่ในยามเพิ่นนะ
ปูฝันแบบนี้
แล้วก็ฝันเห็นพระผู้ใหญ่นี่ผู้ว่าจะมีโชค
ค่ะ
เพราะว่าคืองวดนั้นปู่ก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่ในน้ำเพิ่นสิสะพานลงไปก็ยังเข้านะ
อืม ค่ะ
ฝันเห็นพระผู้ใหญ่โดยมากปู่จะดวง
ถ้าปูฝันแบบนี้คือแตกสามตัวเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็แตกสามตัวฝันเห็นปูอยู่ปู
ฝันดี แม่นแม่นแม่นจะดี เออจะดีฝันเห็นพระผู้ใหญ่ครับ
ค่ะพระผู้ใหญ่
ถ้าเห็นพระพุทธรูปอีกถ้าได้เข้าไปในโบสถ์อีกลักษณะอย่างนี้ปู่จะดีเลยนะ
ค่ะ อืมถ้าฝันแบบนี้คือฝันดี
จะเป็นฝันดีนะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้เขาก็ฟังเบิ่งเนาะ
แม่นปู
พิจารณาเบิ่งแต่ก็ตามมาก็คันเป็นลัทธิแบบนี้ปู่จะดีนะแต่ว่าคันว่าคันว่าฝันไปลงสวมนี่โอ้ยเศร้าตัวเลขปู่ก็บ่ให้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
เออบอกเลยว่าไล่หนีเลยว่าต้องเอาคันฝันลักษณะแบบนั้นนะ
ถ้าฝันว่าลง
ครับผม
คือ
สวมแล้วนี่ปู
คือแม่นแม่นเอากับว่าเขาเงินก็เสียพร้อมนะจังซั่นจังเออผู้จังนึงเขาเจ้าเพิ่นว่าโอ้ยได้ใบอ่าเว้าเว้านำเนาะใบใบจังซั่นเนาะเขาเจ้าว่าเนาะ
ค่ะ เออเบาบายชีได้ ค่ะได้จับได้ใบ
มันมันจะบ่ดีอันเขาเจ้าจะดีนั่นน่ะจังปู่นี่บอกไกลๆแม่แต่ยังไปพ้อเป็นกองอยู่กันเศร้าบ่ให้เลย
ค่ะ
<laughs> อันนี้เว้าเรื่องลัทธิปู่นะแต่
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ว่าเออคันฝันว่าไปอยู่เทิงโบสถ์เห็นพระพุทธรูป
ค่ะ
ได้หอเห็นพายุจังซั่นเห็นพระผู้ใหญ่ที่แม่นโลดจังซั่นน่ะ
แม่นโลดแตก
กับเห็นป่าเขาจังซี่ล่ะ
ครับผมมัน
อืม
ลัทธิลัทธิปู่จะเป็นจังซี่นะ
งวดนี้ปูฝันเห็นพระผู้ใหญ่ค่ะ
ฝันดีฝันดีเออบัดบัดคงวันนึงหันเมื่อวานนี่ ฝันจังซี่บัดนี้ ฝันว่าได้ควายตัวนึง
ค่ะ
ที่เอาไปขาย
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมซื้อให้ว่ะ
บ่ยอมซื้อ
ควายตัวนั้นงามงามเนี่ยเออเป็นบ่ว่าจะว่าตัวตัวแม่ดอกแต่ควายตัวนั้นงามงามควายตัวนึงที่เอาไปขายนะพอใหญ่นั่นคุ้มให้เอาจังไดก็บ่เอาเอาไว้รถเพียงไงมาเที่ยต่อไปมันก็มีกำไรดีซั่นดอก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มันควายงามบัดนี้ซั่นดอก เราก็บ่ยอมเอานะ
แสดงว่าเลขตัวเก่าก็อาจจะมาได้เนาะปู่
บ่แน่นี่ล่ะปู่ก็เลยว่าต้องเอาไว้หมดทุกตัว
อืม แม่น
ครับ
เออ
พอของปูก็สามหางเองนะครับไม่เยอะ
เออว่าหนึ่งหันเห็นหมอศูนย์เจ็ดมาย้อน
ใช่
มาเต็มๆย้อนหลังเนาะปู่เนาะ
หลังปู่ โอ้ย
ไอเราก็
เสียดาย
หวดมีหน้าสิบหกเขาเน้นคักๆแม่นบ่
ค่ะ
ใช่
ล่ะศูนย์เจ็ดนี่เน้นเป็นตัวแดงจังครึ่งจังซี่แล้วกูวงกลมอ่ะ
ใช่
อืม ค่ะ
บัดนี้มา เมษาหนึ่งเมษาว่าตามนำออกซ้ำบัดนี้
ย้อน ใช่ ย้อนสอน
ย้อนสอนปู่
ย้อนสอนเออนี่ล่ะปู่เลยว่า พันเพิ่นบ่เอานี่สิบ่อยู่หรอบ่เลขนี่ซั่นเด้เอากล้วยไปขายตัวนึงนะ
อยู่ตัวนี้นั่น
เอาปู่ก็เลยมาตีเว้ยคันตีเป็นตัวเลข ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เก้าเนี่ยเนี่ยผู้เฒ่าผู้นั้นก็เก้า
ค่ะ ค่ะ
ควายก็ตัวหนึ่งควายน้ำสีบ่นี่นี่มันเลยมาเข้าตัวนี้เลยปูเลยว่าเอาหันหัวไว้เจ็ด
ค่ะ ค่ะ เป็นตัวกันเนาะปู่
ใช่
กับหนึ่งตัวเดียวกันนี่นะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ
ถ้าผู้ใดสิหันหัวเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
เออ อันนี้อันอันอันนี้เจ็ดเก้านี่ก็บ่มาจากไสเด้ตัวเก่าเฮาคือกัน
ค่ะ ตัวเก่า
ใช่
มันมีอยู่เจ็ดสามก็ออกไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดก็ออกไปแล้วแม่นบ่ล่ะปู่ก็นาคราให้นะ
ค่ะ
เหลือแต่เจ็ดเก้า
วันนี้ก็เหลือแต่เจ็ดเก้าตัวบัดนี้
มื้อนี้
มาจากไสเจ็ดเก้ามาอยู่นี่พร้อมเจ็ดเก้านี่ก็ได้นี่เห็นบ่นี่
เข้ากันเลยเนาะปู่เนาะ
มาจังซี่เลยนี่นี่ก็แม่นเห็นบ่นี่
ค่ะ
ครับผม
ของยาก็มาเจ็ดเก้าคือกันเห็นบ่นี่เจ็ดเก้านี่ของปู่ก็มาเพ่งเห็นกับเก้าเจ็ดนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
มันเลขว่าลักษณะเดียวกันนะพวกว่านะนี่ล่ะเฮ้ยมันเข้าตัวนี้ก็บ่สร้างนี่นี่บ่กลมไว้นี่ตัวนี้บ่กลมตั้งแต่ก่อนหมู่เลยนี่นี่
เป็น ค่ะ ปู่วงกลมให้ตั้งแต่งวด
ครับผม
เออแม่นปู่นั่นเลยนี่มามาคิดเบิ่งเนี่ยเอ้าตัวนี้ก็เจ็ดเก้าตัวนี้ก็เก้าเจ็ดเอามันเลขมาตัวเดียวกันหมดตัวนี่ซั่นหรอก
ต่องวดเนาะค่ะ อืม ถ้าผู้ใดมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นให้เป็นแนวทางเนาะปู่ก็ฝัน
ค่ะ
ครับผม
จังซี่ล่ะแต่เก่ากันฝันดีจังซี่มันจะแม่นโลดนะแต่เก่าดินี่
อืมแต่เก่าแม่นแม่นถ้าปู่ฝันแบบนี้คือมันเข้า
เออ เออคือวันเลขเข้าเลยดิผู้ว่านี่นี่ล่ะครับเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
อืมคือเลข
เป็นโค้งสุดท้าย
ชุดที่เขาเอาไปหลายๆเทื่อนี่คือมาร่วมกันแล้วนี่หนึ่งสองสามนี่นี่ตามเลขเก่านี่ยาเกตแก้วนี่ผู้เพ่งนะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เขาแปลออกว่าไป
กันไว้
เอากล้วยไปขาย
กันกันไว้เพราะหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะปู่
<laughs> เออ เออเอากล้วยไปขายเพิ่นบ่ซื้อนี่ก็เลยว่ากล้วยตัวหนึ่งกล้วยมันต้องเป็นน้ำซีผู้เฒ่าบ่เอานะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ผู้ก็เลยว่าเป็น
เก้าหนึ่งสี่
เป็นเก้า
มันก็คือยังมากันตัวเดียวกันนะคันเปลี่ยนจากเจ็ดเป็นหนึ่งนี่มันก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันนี่ก็เลยเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
นี่ล่ะ
แมนครับผม
เอา ได้เวลาไปล่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาปู่ก็ที่อวยพรให้เด้อให้
ค่
ครับผม
เอฟซี
ะ
ทั้งเอฟมินให้พากันได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนวันที่สิบหกนี่เฮาเล่นน้ำเย็นๆแล้วให้เบิกขึ้นเลยบัดนี้
ค่ะ เบิกขึ้นเทิงต้นเทิง
ครับผม
<laughs> ขอเบิกขึ้นเลยบัดนี้เออเพราะว่าฝันดีบัดนี้นะ
ดอกเนาะปู่เนาะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ว่าต้องต้องได้นะต้องมีแนวได้นะ
ค่ะ
อืมเอา
ครับผม
จั่งใดก็ได้แน่นอนเนาะปู่เนาะ
เอาเอาเอาเออเอาให้
ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็
มีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนทั้ง เอฟ ซี มินได้จับเงินแสนเงินล้านสี่โมงแลงให้ได้จับสู่ผู้สู่คนเด้อ
ฝาก
ครับผม
เอาเอาเอาวันที่สิบหกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืมเอาเอาเจริญพร
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ
อืมกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำปูก็ลืมข้าววันนี้ก็เลยเออช่อง
ค่ะ ก็เสนอเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ของ อ่าเจ้ดำพารวยเนาะ
ค่ะ
ของบ้าวใต้
พี่บา
พารวย
ค่ะ
พารวยเออเอาเอากดไลค์กดแชร์ให้เป็นรับใจแห่งยุคไก่ค่าน้ำมันก็แห้งแพงแพง
ค่ะ กะล่ำ
<laughs> พ่อได้ค่าน้ำมันเด้อ
<laughs> มาเอาโค้งสุดท้ายปู่เนาะค่ะ
เออเออพ่อได้ค่าน้ำมันกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อ
<laughs> ค่ะ
เอฟซีของปู่วัดป่าอุดรเนี่ยล่ะกดให้ทั้งช่องน้ำเออ
ค่ะ
เขามาหาปู่ประจำอืม
ค่ะมื้อนี้ก็สวัสดีนะคะ
สาวดำ พารวยอืมเอาเจริญพรอืม
ให้ร่ำๆรวยๆเนาะปู่ทุกคนเนาะค่ะ
อืมอืมอืม